สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่อ้อยก็พามาอยู่สระ สระข้างบ้านคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่อ้อยเอาข้าวมาให้ปลาจ้า ปลานี่เฮาก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง ให้อาหาร หัวอาหารนำแหน่ แต่ก็บ่ได้ให้หลายเนาะพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเพื่อลดต้นทุน แม่อ้อยก็สิให้แหนแดง แล้วก็ให้ข้าว ข้าวนี่ก็เป็นข้าวที่เฮากินแล้ว เป็นข้าวเย็นล่ะพี่น้อง กินแล้วกินบ่เบิดเนาะ ข้าวเหนียวมันก็สิเหนียว เฮาก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำแล้วก็เอามาหว่าน มาหว่านให้เขา ปลาอยู่นี่ก็หลายเด้พี่น้อง ปลาหลายสายพันธุ์อยู่จ้ะ แล้วก็เขาก็กินดีพร้อมพี่น้อง กินดี โดยเฉพาะแหนแดงจ้ะ แม่อ้อยเอามาให้ เอามาให้แป๊บเดียวจะเบิดแล้ว เดี๋ยวแม่อ้อยสิไปหามาให้เขาอีกอยู่ กินแล้วปลาก็โตใหญ่ โตใหญ่เนื้อแน่นจ้ะ เนื้อหวาน เฮาเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ ปลอดสารพิษ 100 เปอร์เซ็นต์จ้ะ เลี้ยงไว้กินเองนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ขายจ้า